บักพ่วงกลับไงมึงให้กูมาเล่นแค่นี้ คัดแล้วกลับบ้านเก็บของแล้ว บ้าโอ้ยกูแต่งตัวแบบนี้บักเบ้าดอนว่าแบบนี้หมาก็เล่นได้
อ่ะยืนนะครับ อ่าบุญเติมนับมาครับ
อ้าวหนึ่งสองสามเอาฉากนี้ถ่ายฉากนี้ครับอ้าวเฮียทำหน้าดีๆหน่อยโอเค อ่ายืนดีๆอ้าวคัดเสร็จแล้วครับ
โอเค
เอ
จบงานจบงาน
เดี๋ยว
อย่าง
ยังแต่ตอนมึงบอกว่ามาเล่นเป็นบริการ
เป็นอย่าง
มึงได้เข้าทุกฉาก
ก็นี่เด้บริการมึงกับบริการ
เออก็บริการ
นี่กับบริการเป็นอย่าง
แต่บอกว่า คนจะเห็นกูทั้งประเทศ
เอาก็เห็นแล้วดีนี่เด็กครูเอนี่
แล้วมึงให้กูแต่งตัวอะไรมึงดูบักป้างดิ
ไปถามเบา
มึงเบิ่งบักป้างเนาะ
ไปถามเบาอุดร มันเป็นคนเขียนพล็อตเรื่อง
โอ้โห
กูเล่นตามพล็อตเรื่องมัน มันเป็นคนเขียนพล็อตเรื่องบักบาอุดร บักป้าง
มึง
บักป้างมันก็เขียนให้ใส่เสื้อแขนยาวสีดำ กูใส่สูทใส่เสื้อไหมสี
เมียไงบอกตามลูกพี่เลยตามลูกพี่เลยมึงตามติดลูกพี่ทุกฉากเลย
ตาม เอากระตามที่กับยุกับกูทุกฉาก
ก็อยู่ทุกฉาก แต่ไม่ให้กูแต่งตัวอะไร
ไม่ตัวละครของมึงต้องใส่อีโม่งไง มือขวาไงต้องใส่อี้โม่ง
โอ ย ลึกลับโพด
ไปคุยมันมันเป็นคนเขียนพล็อตเรื่องบ่เกี่ยว
แม่งเอ้ย
ไปไปมึงยางไปหามันเลย
เบาดันอยู่ไหนวะ
เออมึงยางไปหามันที่อ่ะ
หาเอ้ย
เกี่ยวกูได้อ่ะมันเป็นคนเขียนบทให้มึงยัง
ครับ
ไปเกี่ยวมันด้วย
ไหนล่ะ
เลย
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่เจ็บเฉย
มึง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 เย็นกับกูแบบนี้บ่ เฮ้ยโอ้ยบักบักพ่วงกลับไง
ไม่หยัง
มึงให้กูมาเล่นแค่นี้ กูเข้าฉากยังไม่ถึงนาทีเลย
ทำไมอ่ะ
คัดแล้วกลับบ้านเก็บของแล้วมึงบ้าหรือเปล่า
มันก็แค่นั้นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวบอกมึงมาเล่นเป็นบริการเฮียนะ
เอาบริการไหมเมื่อกี้
คนจะเห็นหน้ามึงทั้งประเทศเลย
เห็นไหม
มึงบ้าโอ้ยกูแต่งตัวแบบเดียวบักเบ้าดอน บักปอบ
มันถูกแล้ว เขาอยากได้แค่ลูกตา
บ้า บทแบบนี้ ให้กูใส่อันนี้มึงเอาหมามาเล่นรถหมามาเล่นเลย บทแบบนี้หมาก็เล่นได้
คน character ชัดเจนเฮ็ดจังไดเขาก็จำได้คือกันหมดแมน
ตัว โอ้ยบักปอบเอ้ยมึงจะเอื้อนกูอีกแล้ว